สวัสดีครับผมกล้านะครับผมก็มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างที่เกริ่นไว้ว่าจะมาเที่ยวที่เชียงใหม่แต่พอดีว่าวันนี้วุ่นทั้งวันตั้งแต่เช้านะครับก็เลยไม่ได้มาพูดคุยกันก็ผมพาตัวเองมาอยู่ที่ลำพูนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศของ ใน ฟุตบอลที่กลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งซึ่งฟุตบอลไทยก็กลับมาแข่งขันตั้งแต่เมื่อวานบุรีรัมย์ก็ชนะทางสุโขทัยไปซึ่งก็ได้เห็นแล้วว่าเด็ก 18 อย่างธนกฤตโชติเมืองปักเนี่ยเขาดีมากนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับบอลเตะกันเพียบเลยก็คือผมอัดคลิปในประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มคิกออฟบางคู่แล้วซึ่งเดี๋ยวจะมาเกริ่นถึงพรุ่งนี้ซึ่งพรุ่งนี้ผมมาอยู่ลำพูนเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศที่สนามแม่กวงสเตเดียมซึ่งทางไทยลีกนะครับเพิ่งประกาศมาประมาณช่วงหัวค่ำของวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าตอนนี้ทางลำพูนวอริเออร์เนี่ยสามารถใช้สนามแม่กวงสเตเดียมได้แล้วซึ่งก็จะเป็นการกลับมาใช้ครั้งแรกในรอบหลายปีเลยคือเขาโยกไปย้ายมาโยกมาย้ายไปเนี่ยก็เลยทำให้ไม่เคยแข่งขันในรังเหย้าตัวเองเลยซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นเกมแรกวันอาทิตย์ที่ 24 เนี่ยจะเป็นเกมแรกที่เปิดบ้านเจอประจวบเป็นเกมไม่ใหญ่ด้วยก็ถือว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ลำพูนจะกลับมาแข่งขันในบ้านอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้ผมก็มาที่บริเวณโต้รุ่งนะครับยังไงก็วันนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนแต่พรุ่งนี้จะมี topic น่าสนใจมากมายรออยู่ย้ำว่าฟุตบอลไทยน่าดูมากช่วงนี้เพราะว่าจะมีโปรแกรมเตะกันเป็นโปรแกรมแบบตกค้างอ่ะนะช่วงธันวาคมอ่ะแล้วก็จะมีฟุตบอลถ้วยอีกหนึ่งรายการเริ่มในเดือนหน้าด้วยก็ยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อไปแล้วกันวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้จัดเต็มให้ที่ลำพูนครับ